าเจ้ามีเขาคนใหม่แต่มันก็ทนบ่อได้อยากให้เจ้านั้นได้หูหากที่เจ้าทิ้งมันยังค้างอยู่จากเมื่อใดก็บ่อหูมันสิลบเลือนบ่อแจ้งเตือนหัวใจ องร่กายมีแต่เจ้าเรื่องราวทุกอย่างความอ้างว่ามันเหดให้ใค,คิดพอทุกทีสี่ขอบทรูปคู่เฮาเป็นเดือสุดท้ายให้เฟตเตือนว่าหักลา เจ้าแกนี้ถึงแม้ใจสิคิดหอดแองสิบอกขอแสดงการหัวใจเจ้าววรูปที่เกี่ยวกันรูปที่หอมแก้มกัน รูปที่ใครกอดกันรูปสี่ขอพดรูปคู่เฮาเป็นเธือสุดท้ายเตเตือนว่าหักลายว่าอ้ายนั้นหักเจ้าเต็ จึงแม้ใจสียคิหดหอบแงสิบอกขอสแสดงอาการหัวใจให้เจ้จาหวนหวนไอ้สิโพดว่ารูแปแฟนเกา่าให้เจ้าโพดรูปเขาว่าแฟนใหม่โพดอี่เป็นโพสสุดท้าย พูดนุ๊กนุ๊กธนะดลครับผมนุ๊กอยู่ค่ายอยู่ค่ายสิงเกิลสิครับเจ้าของค่ายมาแป๊บๆมาครับมามามาแล้วก็เห็นตามไปห้องแดนเซอร์แล้วไงก็ไม่รู้หายหายหน้าเข้าไปได้ใช่ไหมครับสิงวันนี้แตกตัวมาหล่อเป็นพิเศษที่นราพูดแบบนี้เนี่ยที่บ้านก็มีปัญหาเลยนะพี่เชิญเขาขึ้นมาถามเลยไหมพี่เฮ้ยจริงเขามาแล้วด้วยนะยามพี่สิง์โอ้ยสวัสดีครับพี่สิง์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้ตัดสินใจทํานักร้องคนนี้คืออะไรครับ ถ้าดูตามสภาพแล้วนะครับอ๋อลุกครับลุกลุกเขาขายสภาพเลยเหรอครับลุกลุกน้องขายคือมันมันไปได้ลุกอย่างนี้นะพระเอกลิเกก็ได้พระเอกละครก็ดีพระเอกหนังก็ได้อีกนะเนี่ยใครมาแบบว่าเนี่ยได้หมดเลยหน้าตาก่อนจะมาเป็นศิลปินได้เนี่ยน้องลุกทำอะไรอยู่ครับตอนนั้นเรียนอยู่แล้วก็สอบติดในสิบทหารด้วยครับน้องน้องไปติดทหารพอดีใช่ครับช่วงนั้นสอบติดในสิทธทหารเขาตัดสินใจครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วระหว่างเป็นข้าราชการ เป็นนักร้องน้องเลือกมาเป็นนักร้องเราทํางานควบคู่กันไปไม่ได้หรอคะแบบเป็นทหารด้วยร้องเพลงด้วยมีผลงเงเลินจริงผมบอกว่าให้ทำทำอย่างนั้นนะแต่ว่าน้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมเลือกออกผมขอเดินตามฝันเลยเขาก็คุยกับพรอพวเากับพ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนไปเป็นมีแฟนเป็นทหารเอาก็ได้ได้นั่นองไน่อะไรเลิกแฉลมสักที ชาญจะไม่อยากมารายการอยู่แล้วเนี่ย <c oughs> เออเอาน้องนุกครับฝากอะไรไปถึงท่านผู้ชมครับนุกก็ขอฝากนะครับศิลปินน้องใหม่นะครับจากค่ายสิงค์มิวสิกนะครับผมแล้วก็ผลงานเพลงโพสต์สุดท้ายครับผมซิงเกิลแรกของนุกธนดลน,นะฮะล่าสุดจะมีซิงเกิลใหม่เป็นผลงานเพลงจังหวะโจ๊กจังหวะเร็วๆนะครับรับรองว่าจวดแน่นอนครับ <c oughs>